แมวเหมียว <laughs> ฝนตกหยุดแล้ว ฝนตกหยุดแล้วเรามากันแล้ว หลวงปู่จัดอาหารให้กินแล้วเนาะ เหมียวหาที่หลบยังกันยังดีเลย หลบตรงนั้นหลบตรงนี้มีทุกมีที่หลบ <laughs> มีที่หลบฝน หลบฝนหลบ ไม่เปียกน้ำเนาะ ฝนตกไม่เปียกน้ำหลบกันสบายใจ ตรงนั้นก็มีตรงนี้ก็ได้ <laughs> หลบอยู่นี้ก็มี อาหารเสิร์ฟถึงที่เลยครับมีอาหารเสิร์ฟถึงที่ อยู่ตรงไหนก็กินอาหารได้ลูก เนาะ เสิร์ฟอาหารถึงที่เลยไม่ต้องลงมาข้างล่าง กินกันหมดแล้วยัง ฮะกินกันหมดแล้วยัง กินอิ่มแล้วเดี๋ยวจะได้เก็บล้างเนาะ อืม วันนี้น้องจินนึ่งน้องจินนึ่งกินแล้วเนาะลูกเนาะ กินข้าวแล้วเนาะกินข้าวแล้ว กินข้าวแล้วพักผ่อนได้เลยเนาะปู่ยังไม่ได้ปิดมุ้งเลยเนาะเดี๋ยวค่อยปิดเนาะ ใกล้จะค่ำแล้ว มาด้านนี้น้องหนึ่งเดียวกับน้องมีสุข กินแล้วนอนเล่นสบายใจ <laughs> นอนเล่นสบายใจเลย กินอาหารแล้วก็นอนเล่นสบายใจเลยเนาะ นอนอยู่ในนี้สบายใจลูกยุงไม่กัด ยุงไม่กัดงูก็ไม่มากวนเนาะ อยู่ในนี้ตะข่ายกันเรียบร้อยเนาะ มาด้านนี้ลูกใครนอนเนี่ยว่าย <laughs> แม่สามสีนวล สามสีนวลกับน้องชวนฝัน น้องชวนฝันสองเหมียว แม่สามสีนวลอ้วนตุ้ยนุ้ยแล้วอ้วนตุ้ยนุ้ยเลยนอนสบาย นอนสบายอยู่ในกรงอยู่ในบ้านสบายใจมีมุ้งลวดเรียบร้อยเนาะ ยุงไม่กัดครับมีบ้านมีมุ้งลวดมีห้องน้ำในตัวพร้อม มีอาหารการกินเสิร์ฟถึงที่ครับอ่าเสิร์ฟถึงที่เสิร์ฟถึงห้องเลย ห้อง วี ไอ พี ครับอาหารเสิร์ฟถึงที่เลยเนาะ อยากกินอะไรก็ร้องเรียกได้เลยนะเมียวเมียวหลวงปู่ก็จะมาให้เลยเนาะ <laughs> เด็กเริ่มโตแล้วเด็กเริ่มโตกันแล้ว แข็งแรงแข็งแรงโตไวๆลูกนะ มาด้านนี้น้องอะไรบุญสม บุญสมอยู่ในบ้านนี้เนาะลูกเนาะอยู่ไม่กัดเลยเนาะ อยู่ไม่กัดแล้วก็ไม่มีใครกวนด้วยไม่มีใครกวนไม่มีใครแกล้ง อยู่ในนี้รักษาแผลให้หายก่อนลูกเนาะแล้วค่อยออกไปลูกเนอะ รักษาแผลก่อน รักษาแผลใบหน้าโดนเขากัดหน้าเจหน้าเจ็บเลย หน้าเจ็บเลยอยู่ในนี้สบายใจแล้วเนาะ อยู่ห้อง วี ไอ พี ลูกห้อง วี ไอ พี เนาะ มีห้องน้ำห้องท่ามีอาหารเสิร์ฟเรียบร้อยลูกเนาะสบายใจ ฝนตกลงมาก็หยุดไปแล้วเดี๋ยวก็ตกอีกเนาะ น้ำขึ้นมานิดนึง ขึ้นมานิดเดียวเนาะ ภายในนี้ก็มีน้ำขังนิดนึงเดี๋ยวก็แห้งแล้วนะ ฝนเพิ่งหยุดใหม่ ฝนเพิ่งตกเพิ่งหยุดใหม่เดี๋ยวก็แห้งละเดี๋ยวก็หลุด บ้านนี้ใครอยู่นี่ <laughs> แพนด้าเทาขาวใหญ่ แพนด้าเทาขาวใหญ่อยู่บ้านนี้เหรอลูกโอ้บ้านพังแล้วลูก บ้านเป็นไม้ ไม้อัดกระดาษอัดลูก โดนน้ำฝนยุบไปแล้ว โดนน้ำฝนยุบไปแล้วครับ ทำหลังคาให้ก็ อยู่ได้สัก ระยะหนึ่งเนาะ ปีสองปีเดี๋ยวก็พังอีกแล้วไม่เป็นไรครับธรรมดาของ ธรรมดาของธรรมดา <laughs> ถึงเวลาก็ต้องพังไปเสื่อมไปธรรมดาเนาะ มีเหมียวเหมียวมาเดินเล่นกันได้ละมาเดินเล่นกันได้แล้วเนาะ ก็เหมียวก็พักผ่อนเล่นกันอยู่ในบ้านนี่เรื่องนี้ปลอดภัยดีแล้วนะ เล่นกันตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้น ถ้าน้ำมาก็ขึ้นที่สูงได้มีที่สูงปลอดภัยครับ อันนั้นก็ไม่ห่วงแล้วเรื่องความปลอดภัยนะอยู่ได้อยู่ กันงูได้ วันนี้คงจะมีงูมาอยู่พอน้ำขึ้นมาเยอะ น้ำขึ้นมาเยอะงูเหลือมคงจะมาอยู่เนาะ แต่ตอนนี้มัน มี ไฟฟ้าดับ <laughs> ไฟฟ้าดับ แสงสว่างจากโซลาร์เซลล์ก็อยู่ไม่ดึกเท่าไหร่เดี๋ยวก็ดับก็หมดละ เพราะวันนี้ไม่ค่อยได้รับแสงแดดเท่าไหร่แสงแดดไม่ออก ความสว่างก็อยู่ได้ไม่ถึงครึ่งคืน ก็มืดเลย แต่ถ้าไฟมาเร็วก็ดีถ้าไฟไม่มานี่มืดตื้อๆ มองไม่เห็นละงูเงี้ยวเขี้ยวขอมาก็ไม่เห็นละ อืมแต่เราก็อยู่ในที่ปลอดภัยแล้วเนอะ อยู่ในบ้านอยู่ในที่ปลอดภัยนะก็ หลบลี้ลี้ภัยกันช่วยกันดูแลแล้วนะ เรื่องความปลอดภัยก็ ดูแลกันไปได้อยู่ แต่เรื่องอาหารการกินนี่ถ้าฝนตกน้ำท่วม อาหารก็ อาจจะไม่มีกิน <laughs> ไม่มีกินคืออาหาร อาหารสดเราไม่มีนะไม่ได้ออกไปซื้อ ไม่ได้ออกไปตลาด อาหารเปียกหมดแล้วเนาะ ก็กินอาหารเม็ดไปแล้วลูกเนอะกินอาหารเม็ดไปแล้วกันนะ เรากินอาหารเม็ดไปได้อยู่ อาหารเม็ดก็มีอยู่หลายอุ้ย <laughs> เม็ดก็มีอยู่หลายอยู่นะ มีหลายหลายกิโลอยู่อยู่ได้อยู่หลายวันอยู่ อะไรมีอะไรลูกเอ๊ะทำไมอ้อนหลวงปู่ทำไม หืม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  หืมหืม เราอยู่บ้านป่าชนบทเนาะถ้าฝนตกมาน้ำท่วมก็ ลำบากธรรมดานะ ก็หากินธรรมชาติก็ได้เนาะ หากินตามธรรมชาติ แต่เหมียววัดไม่กินกบเขียดเลย หาจากธรรมชาติมีแต่เหมียววัดไม่กิน อย่างนี้ก็มีกบเขียดอย่างนี้ก็มีแต่เขาไม่จับเลย เรากินอาหารจากหลวงปู่เรากินอาหารจาก เอฟ ซี แค่นั้นแหละ อาหารหลวงปู่ก็มีอาหารสดตอนเช้าถ้าไม่ออกไปซื้อก็ไม่ได้กิน หลวงปู่ก็ยังฉัน บะหมี่เลยลูก <laughs> ไม่ใช่มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อืม กระปากกระป๋องหุงข้าว ถ้าไม่เราบิณฑบาตนะไม่ได้ฉันอะไรนะครับ น้องเหมียวก็ต้องกินด้วยกันนี่แหละเนาะ อืม คราวนี้ก็ขอนำภาพบรรยากาศช่วงเย็นนี้ให้กับทุกท่านได้รับชม ได้ชมหมดหรือยังรู้จัก <laughs> ได้ทักทายหมดทุกคนแล้วสุเหมียวหรือยังลูก ยังมั้งยังมั้งเดี๋ยวไปดูน้องๆอีกหน่อยเนาะ ดูคะแนนนี้อีกหน่อยหนึ่ง น้องบุญชัยยังไม่ได้ดูเลยบุญชัยอยู่ในนี้ บุญชัยแล้วเงี้ยวๆอยู่ในนี้ครับ จ้า บุญชัยบุญชัยกับนวรัตน์ บุญชัยอยู่ในนี้เออบุญชัยอยู่ในนี้ บุญชัยจ้า เออเจ้า เจ้ามาเหรอ ไปกินอาหารพวกอาหาร ให้กินแล้วไงลูกเดี๋ยวตอนเย็นนี้กินอาหารเม็ดแล้วลูกนะอาหารอาหารสดไม่มีแล้วอืมเจ้าเจ้า อาหารสดหมดละมื้อสุดท้ายวันนี้เนาะ มากินอาหารอาหารเปียกหมดละหมดมื้อสุดท้าย ไปกินอาหารกินอาหารเม็ดแล้วลูกเนะแล้วพรุ่งนี้รอไปอาหารสดบุกเข้าไปซื้อตอนเช้าพรุ่งนี้เนาะ ถ้าฝนไม่ตกนะถ้าฝนตกก็อาหารเม็ดเหมือนเดิมแล้วเนาะเนาะ ครับ ตกก็กินอาหารเม็ดนี่แหละ แต่เด็กเล็กๆกินไม่ได้ทำไงเนาะ กินไม่ได้ ต้อง เด็กเล็กๆกินอาหารเม็ดไม่ได้ ก็เด็กเล็กมีอาหารเปียกนิดหน่อย สำหรับสำหรับลูกเหมียว เจนวราชเนาะ จะได้ชอบกินอาหารอะไรลูก นวราชว่ากินอาหารเม็ดก็ได้เนาะ เม็ดก็กินได้ <laughs> เรากินอาหารเม็ดก็ได้เนาะ ทรัพย์ทวี โชคทวีโชคทวีทรัพย์ ใครอยู่บนหลังคาเมื่อกี้เห็นแวบๆ อยู่บนหลังคาบุญบุญชายบุญชอบชอบปากกา ชอบปากกาอยู่บนหลังคา จิบจิบจิบกินอาหารกันรายการดี เช็คอาหารดิ เช็คอาหารอยู่ได้กี่มื้อ เรืออาหารเปียกไม่มีแล้วอาหารเม็ดเอออาหารเม็ดอยู่นี่ สี่ห้ากิโล เดี๋ยวดูทางโน้นสิ ดูทางโน้นมีอีกกี่กิโล อ๋อโน้นก่อน เอาด้านเล็กเด็กเล็กเด็กก่อนลูกเช็คอาหารก่อนเนาะ อาหารเด็กเล็กพอมีอยู่ไหม อาหารเด็กเล็กมีอยู่ นิดหน่อยนิดหน่อยได้อยู่สองสามวันได้ได้อยู่เนาะ มื้อละซองมื้อละสองซองสามซอง เปิดไฟดูหน่อยสิ อพออยู่ได้อยู่เนาะสองสามมื้อ สองสามมื้อได้อยู่เนาะ สองสามวันสองสามวันได้อยู่ครับแต่เด็กเล็ก พอเด็กโตต้องกินอาหารเม็ดละเด็กโตไม่มีอาหารเปียก อ่าใครอยู่บนนั้นใครอยู่บนนั้น หนึ่งอนงเหรอหนึ่งอนงอยู่บนนั้นแล้วเหรอ นอนแล้วเหรอ เออเพชรดำน้อยเพชรดำน้อย แพนด้า เท้าใหญ่กับ หนุ่มหล่อดำขาว เดี๋ยวมาผมมาดูอาหารกันลูกตรงนี้พอไหมเนี่ย อาหารนี้ก็ไม่มีแล้วเนี่ยไม่มีแล้วมีแต่กระดาษ มีตรงนี้อีกหน่อยนึง มีได้ได้กิโลกว่าในกระบอกนี่นะ ได้สักสองสามมื้อ นี่ไม่มีแล้วหมดแล้วหรอก เกลี้ยงเลย มีอาหารเปียก อาหารเม็ด เม็ดอยู่นี่ อาหารเม็ดเด็กโต อาหารเม็ดเด็กโตเหมียวโตเนาะ เม็ดเหมียวโต นี่ก็อาหารเม็ดเหมียวโต อันนี้อันนี้ถุงละเจ็ดกิโล เจ็ดกิโลนี่สิบกิโลสิบเจ็ดกิโลได้อยู่ นี่เป็นอะไรเป็นนม นมแพะ นมแพะมีอยู่เด็กเล็กกินนมได้อยู่ อันนี้อาหารแมวป่วย อาหารสำหรับแมวท้องเสีย อะไรครับอะไรครับบุญชัย ใช่แล้วครับผมมาดูอาหารลูก ผมเช็คอาหารเนาะ มันหมดจริงๆครับ หมดจริงๆก็คือหมดจริงๆ <laughs> ขนาดเหมียวมี อ่าเหมียวมีสามสิบกว่าเหมียวอาหารขาดแคลนแล้วเนาะ ไม่เป็นไรลูกปูเลี้ยงได้อยู่เดี๋ยวไปหาซื้อ เนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลา ให้เหมียวได้กินกันนะลูกนะ เด็กๆก็เน้นหนักไปอาหารเม็ดก่อนแล้วลูกเด้อ หนักอาหารเม็ดก่อนนะลูกอาหารถั่วไม่มีแล้ว อาหารเปียกก็ไม่มีแล้ว ครับก็ขออนุโมทนาสาธุวันนี้ก็ขอ ยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอ จำเป็นลูกจำเป็นกินอาหารเม็ดก่อน เม็ดนะลูกเนอะ กินแล้วลูกเนอะไม่มีแล้ว มาแล้วใครยังไม่อิ่มกินต่อลูกเด้อ กินต่อนะบัวหายไม่ให้กินนะลูกนะครับ